ปลูกมะละกอให้ต้นเตี้ยเพื่อที่จะเก็บได้ง่ายไม่ต้องใช้ไม้สอย จะทำให้มะละกอของเราติดลูกดก ในการเตรียมนะครับจะทำการพูนดินขึ้นมานะครับโรยปุ๋ยคอกหมักจากนั้นทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับทำเป็นหลุมครับให้พอดีกับถุงเพาะของเรานะครับ จะนำต้นกล้ามาลงนะครับ พยายามนะครับอย่าให้ตุ้มตัวนี้แตกนะครับ จากนั้นทำการวางครับให้เฉียงประมาณ 45 องศานะครับ เพื่อให้มะละกอของเราต้นเตี้ย ติดผลดีลูกดกคลุมฟางเสร็จเราก็รดน้ำเอาให้ชุ่มเลยนะครับ นับตั้งแต่วันที่เราปลูกประมาณ 5-6 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้ครับ สมมุติว่าต้นหนึ่งเป็นต้นตัวผู้ อีกต้นหนึ่งเป็นต้นตัวเมียหรือว่าต้นกระเทย เราก็ตัดต้นตัวผู้ทิ้งเพื่อให้ผลผลิตมันได้มาตรฐาน การปลูกมะละกอให้ต้นเตี้ยลูกดก วิธีนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผนสีลาโคตรครับสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปลูกมะละกอให้ต้นเตี้ยแล้วก็ลูกดกครับ เพื่อที่จะเวลาเราจะนำผลผลิตไปใช้ เราก็สามารถเก็บได้ง่าย โดยไม่ต้องใช้ไม้สอย มันจะทำให้มะละกอของเราติดลูกดกครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็อย่างแรกนะครับก็คือต้นมะละกอนะครับ เอาพันธุ์อะไรมาปลูกก็ได้นะครับ ก็ปุ๋ยหมักครับ หรือใครไม่มีปุ๋ยหมักก็เอาปุ๋ยคอกที่หมักแล้วนะครับ แนะนำให้เอาปุ๋ยคอกที่หมักแล้ว แล้วก็ฟางข้าว หรือไม่มีฟางก็เอาใบไม้แห้งหรือเศษหญ้าเศษอะไรมาก็ได้ครับ ก็จอบครับก็น้ำครับ เหตุผลที่ใช้มะละกอ2ต้นนะครับ ก็เพื่อที่เราจะต้องการที่จะเลือกเพศครับ สมมติว่าช่วงที่มันกำลังจะให้ผลผลิตนะครับ ถ้าสมมุติว่าต้นหนึ่งเป็นต้นตัวผู้ และอีกต้นหนึ่งเป็นต้นตัวเมียหรือว่าต้นกระเทย เราก็ตัดต้นตัวผู้ทิ้ง หรือถ้าเป็นต้นตัวเมียทั้งสอง เราก็อาจจะเก็บไว้ทั้งสองต้น หรือว่าสละต้นใดต้นหนึ่งทิ้ง เลือกต้นที่สมบูรณ์ที่สุด ถ้าเราเก็บไว้ทั้งสองต้นมันก็จะให้ผลผลิตที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากต้นตัวผู้นี้นะครับ มันจะไม่ให้ผลผลิต มันจะเป็นดอกเฉยๆนะครับ เมื่อเราสามารถรู้เพศของมันแล้ว เราก็ตัดใจทิ้งต้นหนึ่งเลือกต้นที่สมบูรณ์ไว้นะครับ เหตุผลก็เพื่อให้ผลผลิตมันได้มาตรฐานนะครับ สถานที่ปลูกนะครับ เราควรเลือกที่แดดสามารถส่องถึงได้ตลอดทั้งวันนะครับ เนื่องจากมะละกอเป็นพืชที่ต้องให้ผลนะครับ ต้องการแสงแดดที่จะมาสังเคราะห์แสงเลี้ยงต้นเลี้ยงดอกเลี้ยงผลของมัน ในการเตรียมนะครับ เทคนิคของเรานะครับ เราจะไม่ขุดลงไปนะครับ เนื่องจากมะละกอเป็นพืชที่หากินหน้าดินนะครับ เราจึงจะทำการพูนดินขึ้นมานะครับ โดยโรยปุ๋ยคอกไปโรยปุ๋ยคอกหมักหรือว่าปุ๋ยหมักของเรานะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ จากนั้นทำการผสมครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขนาดความกว้างของหลุมก็รัศมี50 เซนครับประมาณนี้ครับ นั้นเราก็ทำเป็นหลุมครับให้พอดีกับถุงเพาะของเรานะครับ หลังจากที่เราทำการเตรียมหลุมปลูกเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะนำต้นกล้ามาลงนะครับเทคนิคนะครับก็คือการบีบรอบถุงจากนั้นทำการคว่ำให้ยอดลงกับพื้นแล้วก็ดึงถุงขึ้นแบบนี้ครับ พยายามนะครับอย่าให้ตุ้มตัวนี้แตกนะครับทำยังไงก็ได้ให้รากมันกระทบกระเทือนน้อยที่สุดจากนั้นทำการวางครับให้เฉียงประมาณ45 องศานะครับต่อไปก็นำต้นที่2นะครับต้นที่2มาวางข้างกันเลยนะครับเสร็จแล้วนำดินคุมนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับประมาณนี้พอนะครับอย่าให้คุมถึงโคนนะครับ สำหรับการวางทิศทางนะครับก็เราก็สามารถจัดไปตามทางไหนก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ การทำโน้มต้นกล้ามะละกอนะครับก็เพื่อให้มะละกอของเราต้นเตี้ยติดผลดีลูกดกครับต่อไปนะครับเราก็ทำการนำฟางนะครับมาคลุม บริเวณหลุมนะครับคลุมให้ทั่วเลยนะครับการคลุมฟางก็ช่วยในการลดการคายน้ำรักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นมะละกอของเรานะครับสำหรับใครไม่มีฟางก็สามารถนำใบไม้แห้งนะครับหรือว่าเศษหญ้ามาคลุมได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการปลูกเสร็จแล้วคลุมฟางเสร็จเราก็รดน้ำเอาให้ชุ่มเลยนะครับ การทำในลักษณะนี้นะครับก็เพื่อให้ต้นมะละกอนะครับมีการเจริญเติบโตได้ดีธรรมชาติของมะละกอนะครับรากของมันก็จะหากินเฉพาะผิวดินนะครับการพูนในลักษณะนี้ก็ช่วยให้รากของมะละกอหาอาหารได้ดีนะครับอีกทั้งรักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นมะละกอและการให้ปุ๋ยการดูแลรักษาก็จะง่ายครับ การดูแลรักษานะครับก็ควรให้น้ำนะครับวันละ2 ครั้งเช้าแล้วก็ช่วงเย็นครับให้เฉพาะมีความชุ่มชื้นพอนะครับไม่ต้องให้แฉะมากนะครับ เนื่องจากเราผสมปุ๋ยเข้ากับดินแล้วเราก็สังเกตดูที่ต้นมะละกอของเรานะครับถ้าต้นมะละกอของเรามีการชะงักนะครับเราก็เติมปุ๋ยโดยการที่เราโรยปุ๋ยรอบทรงพุ่มนะครับเนื่องจากรากของมะละกอหรือว่ารากของพืชชนิดต่างๆนะครับการหากินของรากมันก็จะอยู่ถึงทรงพุ่มนะครับเราก็ควรให้ปุ๋ย ห่างจากทรงพุ่มไปประมาณ1 คืบไม่ควรที่จะนำปุ๋ยมาใส่ตรงโคนนะครับเพราะอาจจะทำให้ต้นมะละกอติดเชื้อโรคได้ง่ายนะครับ หลังจากที่เราลงหลุมปลูกไปประมาณ4 เดือนนะครับมันก็จะแทงช่อดอกออกมาเราก็จะสามารถรู้เพศของมะละกอนะครับถ้าสมมุติว่าต้นนี้เป็นต้นตัวผู้นะครับต้นนี้เป็นต้นกระเทยเราก็ตัดต้นตัวผู้ทิ้งนะครับโดยไม่ต้องเสียดายนะครับก็เหลือไว้ต้นเดียวมันก็จะให้ผลผลิตที่ดีนะครับหลังจากที่แตกดอกแล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้ครับนับตั้งแต่วันที่เราปลูก ต้นตัวผู้นะครับ ลักษณะก้านดอกของมันก็จะยาวๆนะครับ มันจะไม่ติดผล ต้นตัวเมียจะติดผล แต่จะไม่ดกเหมือนต้นกระเทยนะครับสำหรับต้นกระเทยนะครับ ดอกมันจะดก มันจะสามารถติดผลได้เยอะนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการนี้อยู่นะครับ เทคนิคการปลูกมะละกอให้ต้นเตี้ยแล้วก็ลูกดก วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายทำแล้วเห็นผลจริงนะครับ การดูแลรักษาก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ การปลูกมะละกอให้ต้นเตี้ยลูกดก วิธีนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ